สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้อง พาคนขับรถเกี่ยวมาหาเห็ดพี่น้อง มาหาเห็ดอยู่โคราชนะครับ บ่ได้มาเกี่ยวแต่ข้าวอย่างเดียวเด้อพี่น้อง หาฮอดเห็ดพุ้นน่ะ เบิ่งครับ เห็ดละโงกใหญ่ ปะโต เห็ดละโงกเกิดหน้าแล้งพี่น้อง โอ้โห ได้เกี่ยวข้าวเก็บเห็ดพี่น้อง มา เดี๋ยวสิให้คนขับรถเกี่ยวแคทบัดนี้ เดี๋ยวสิให้คนขับรถเกี่ยวแคทบัดนี้เนี่ย โอ้ เว้าหลงๆ ลืมๆ แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้โห ดอกบักอย่างใหญ่พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย สะใจเลยครับ พุ้นนะ เห็ดละโงก เอา บัดนี้ พู้นอีก มีอีกสองตุ่มพี่น้อง เอา งัดทั้งงัดมื้อนี้ เอางัดอย่างเดียว
เออ คนถ่ายก็ถ่าย
โอ้โห แจ๋วเลยพี่น้อง
นี่สองดอก นี่สองดอก
โอ้โห พุ้นนะ ดอกขาวจั๊วะพี่น้อง โอ้โห มา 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 มาทางพี้อีก มาทางพี้อีกสองดอก โอ้โห พุ้น
มันแจ้ง พี่น้อง นะ ต้องแสงส่อง
พุ้นนะ
เออ หากลางคืนนี่
โอ้ สองดอกพี่น้อง เอา เก็บ เก็บ เก็บบัดนี้ เอาบัดนี้ โอ้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่พี่น้อง เป็นตูมกำลังงามเลย ดูนะ
น่ากินอย่างวะ
ต้องแกง ต้องแกง
เบิ่ง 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 เบิ่งหน้าคนขับ
น่ากิน
เบิ่งหน้าคนขับรถเกี่ยว โอ้โห ไปบัดนี้ เบิ่งพี่น้อง คนขับรถเกี่ยว เก็บมันเลยตอนนี้ บอกหาได้ทั้งคืน
หาได้ทั้งคืน อย่างนี้
มา อุตส่าห์มาจากจังหวัดอ่างทองมาเก็บเห็ดอยู่โคราชพี่น้อง
เดี๋ยวเป็นเขยโคราชแล้ว
เดี๋ยวจิมาหาเป็นเขยโคราชพุ้นน่ะ แจ๋วเลยตอนนี้ โอ้โห เห็ดละโงกบ่
นี่ตัวจริงเสียงจริงนี่เห็ดละโงกเลยนะ
ไปครับ
นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงเลยครับ
พุ้นน่ะ โอ้โห
ครับ
พุ้นน่ะ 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 โอ้โห โอ้โห ไข่ใหญ่พี่น้อง อื้อหือ อันนี้บ่แม่นไข่หำนะครับพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกครับ หาต่อครับ อุ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ อู้ เน่าไหม
เน่าเหรอ
โอ้ เน่า บอกมันก็ดิ เก็บเห็ดเน่าไหม โอ้ ตาย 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 โอ้ย มาเก็บเห็ดเน่าว่าซะ ดอกหนึ่ง เห็ดน้ำหมาก โอ้ย ได้ยินข่าวว่าแต่เห็ดงอกบ่ได้มาหาจักเทื่อ โถ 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 ได้อีหลี ไปบัดนี้ อ่ะ อีกสองดอกพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้อง ก่อนเข้าชมคลิปอะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้บ่าวลอนคนโคราชนำครับพี่น้อง
ของกินนี่ชอบจัด
พี่น้อง เบิ่งครับ บ่ได้มีดีแต่เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง หาเห็ดก็เป็นพี่น้อง ปีนี้มาเกี่ยวข้าวได้หาเห็ดเลยพี่น้อง อื้อหือ เอา ค่อยแคดค่อยงัดมา เบิ่งดอกเห็ดตะไคร้พี่น้อง เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆ โอ้โห ว้าย พี่น้องเบิ่งขายาวหลังๆ แล้วพี่น้อง โอ้โห ขายาวปานไม้ตะเกียบแล้วพี่น้องเอ้ย ดูนะ สะใจเลย โอ้โห สวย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  นี่เห็ดตะไคร้เดือน 12 ของแท้พี่น้อง เบิ่งอันนี้ฝังดินอยู่พี่น้อง ดูนะ อื้อหือ ดูนะ อื้อหือ เป็นตูมพี่น้อง แก้ว นะ มาเอาดอกนี่ต่ออีกบัดนี้ โอ้โห ดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆ ครับพี่น้อง ถ้าเป็นผู้สาวนะก็รุ่น 17 18 นะพี่น้อง ถ้าเป็นสาวๆ นี่รุ่น 17 18 เลยล่ะ กำลังอ้อ
ๆ ให้ 16 พอ
เลยพรากผู้เยาว์แล้วล่ะพี่น้อง โอ้ดะ ขาเบิ่ง โอ้โห ดอกใหญ่
เอาได้ มันเหี่ยวซื่อ
ปื๊ด แก้ว
ไปต่อ
เอาได้อยู่คือเก่านี่
ไป
ไป
ไปต่อไปพี่น้อง มีอีก มีอีก โอ้โห โอ้โห นี่แห่งดอกงามพี่น้อง อื้อหือ เฮ้ย หม่องเดียวหม้อแกง แบบนิ่มๆ พี่น้อง อื้อหือ สวยงามเลยทีเดียว
นิ่มเหี่ยว
ได้การแล้วพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ
ไป
ได้ครึ่งถุงยางแล้วพี่น้อง อู้ดะ
เต็มถุงแล้วครับ
จัดไปแบบยาวๆ หาต่อครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็ดนี่ก็บ่แตกต่างกันกับจากเห็ดละโงกพี่น้อง
มันยังบ่เกิน ยังบ่ได้ลง
มา ผมสิให้เด็กอ่างทองเก็บแต่เห็ดมื้อนี้
เก็บทั้งคืนนะวันเนี้ย
เนื้อ
บันทึกวิดีโอไว้ก่อน
บอกให้ไปซื้อกาแฟมาเลย จะเก็บเห็ดทั้งคืนมื้อนี้
เก็บทั้งคืนวันนี้
มาดีดส่องเห็ดตลอดเวลาพี่น้อง มาคือแก้ว ไปหาต่ออีกพี่น้อง นะ โอ้โห อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกนี้สวย
งามๆ ดอกสวยด้วย
ดอกนี้สวย
ไป จัดไปยาวๆ พี่น้อง หาต่อครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เต็มหลุมฮอยควายเลยพี่น้อง โอ้ ฮอยงัวบ่แม่นฮอยควายพี่น้อง โอ้โห แก้วเลย ดอกใหญ่เบ้อเร่อบาลาเลยครับ นี่ เห็นแต่เขาได้ เพิ่นโทรมาบอก บ่าวหลอนคนโคราช ฟ้าวมาทันทีครับพี่น้อง ไป หาต่อ นี่อีกสองดอกพี่น้อง เหยียบ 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 โอ้โห พี่น้อง ก้าวขาเตลิดดอกเห็ดพี่น้อง
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
นี่ เกือบเหยียบไปครับพี่น้อง แหม
ดอกหนึ่งนู่น
ไหน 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 นี่ โอ้โห นี่ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่
เฮ้ยไอ้นี่เยอะจังวะ
มันกำลังงอก มันเกิดหลงฤดูมัน
นี่กำลังน่ากินเลย
มาพี่น้องอีกสองดอก เอาเบิ่งไกลๆ
ว่าแซ่บแน่เลยว่ะวัน
เบิ่งไกลๆ
ได้กิน
จ่อๆพี่น้อง
ได้กินยังแซ่บแน่เลย
มา ลงทุนมาเกี่ยวเข่าบ่พอมันได้มาหาเห็ดอีกพี่น้อง
ได้กำไรหลายอย่าง
สงสัยที่ได้กลับบ้านเนี่ยปี66พี่น้อง
โอเครู้เรื่อง
อันนี้เห็ดน้ำผึ้งพี่น้อง มีอยู่ดอกเดียวโคโลบ่มีหมูเลยพี่น้อง โอ้อีก3ดอกพี่น้อง
เห็นดอกนี้สดชิบหาย แดงเจ้เลย
พูดนะ
นี่อีกสามดอกนี่
สีแดงเป็ดพี่น้องเดี๋ยว
สีแดงเจ้เลยนี่
นี่อัน ดอกแจมพึกนี่อีก 3ดอกพี่น้อง
แดงแปรดเลย
อันนี้ตอนเก็บบ่ได้ไทยเบิ่งเด้อครับพี่น้องออกมาคนละมองครับ เอาใส่ถุงบัดนี้ นี่อีก2ดอกคู่ครับพี่น้อง อันนี้เห็ดแฝดพี่น้องสีเดียวกัน สีแดงคือกันพี่น้องโอ้โหดอกงามพี่น้องกลมแนวถ้าเป็นนาสาวๆรุ่น14 15นี่แหละ
อันนี้มัน14มาแล้วเห็นน้ำหมากยายทวด
นี่เบิ่งโอ้โหดอกงามพี่น้อง ยังไงบ้างดีใจไหมพามาหาเห็ดเนี่ย
ดีใจเลยครับ
โอ้โห แจ๋วเลยพี่น้อง
สุดยอด
ไปพี่น้องเห็ดน้ำผึ้งอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้โหกิ่งใหม่หนีบบีหนีบเบียนเลยพี่น้องเลย ดูนะ ดอกอ้วพี่น้อง ไปครับหาต่ออีกบัดเอาพี่น้อง
แฝดแฝด
ห่างกันกระลั่นบ้าน
เอาเห็ดแฝด 2ดอกนี้ก่อนพี่น้อง โอ้โห แจ๋วเลยพี่น้อง งัวงามคู่ ต้องอยู่กับคู่อ่างทองพี่น้องนี่ต้องให้คนอ่างทองมาเก็บเห็ดอยู่โคราชพี่น้อง
อยู่
อีกดอก
นี่เริ่มดอก
เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดเอา หมุดปลาอยู่พี่น้อง งัดทั้งงัด นี่ จัดไปงามๆพี่น้องไปครับหาต่ออีกเอาแบบนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งวิธี คนเกี่ยวเขาอ่างทองเก็บเห็ดโคราชพี่น้อง เห็ดน้ำผึ้งดอกเหลียงอ้อยพี่น้อง
ดอกสวยจัง
ถ้าเป็นสาวๆนี่ชอบตายเลย
<laughs> นี่เก็บไม่ทิ้งเลยละ
เก็บยัดเก็บยัดเลยใช่ไหม
เก็บไม่ทิ้งเลยละ
<laughs> มาไปหาต่ออีกครับพี่น้อง
ถ้าเป็นสาวๆอะ
เห็ดน้ำหมากดอก
นี่สู่ดอกไหนไม่สวยคือดอกนี้ไม่ได้เลย
โคตรสวยพี่น้อง
นี่ยังสวยเลยนี่ บานเบอร์เลยดอกนี้เลย
เจ้าเอ็ดรักตายเลยเนี่ยนะได้เห็ดสวยๆแบบเนี้ย
โอ้ชอบตายเลย อยากฆ่าทั้งคืนอะไรเงี้ย
เฮ้ ดอกสวยงามมากครับพี่น้อง ดูนะแก้วไปครับ โอ้โห สองดอกเลยพี่น้อง สามดอกเลยพี่น้อง แม่เห็ดลูกสามพี่น้อง
นี่ก่อน
มาคู่กันสามดอกพี่น้องโอ้โหแจ๋ว สวยงามเลยทีเดียวพี่น้อง กลางเว้นบ่มีโอกาสได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กลางเว้นขาเมาพี่น้อง
อันนี้ยิ่งงามเฮ็ดดิ
ได้มีโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกลางคืนเบิ่งในถุงยาง โอ้โหพี่น้อง ไก่ขี้เต็มถุงแล้วครับ พี่น้อง
นี่มันเห็ดเมาใช่ไหม
บอกคนขับรถอ่างทอง มาเก็บเห็ดเหมาทั้งนั้นเลยพี่น้อง กินบ่ได้จักดอกโอ้หากินหัวมเงย บอกมาเก็บได้จังไดเนี่ยไปแกงให้ไผกินเนี่ยตายซะตัวบัดนี้ โอ้ตาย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  เบิ่งโต พูดอะ ดอกเห็ดอะ โอ้มีแต่งามๆพี่น้อง แก้วเลยมือนี่ โอ้
เต็มทุ่งแน่เลยวะ
อะไร อะไร เดี๋ยวใจเย็น หาเบิ้งไว้หาเบิ้งไว้ เดี๋ยวจิพาออดโฟเอสเดินเก็บอย่างเดียว สายนี่สายงัดครับ เงื่อนคุณนะพี่น้องโอ้ ตัว งามพี่น้อง คุณนะพี่น้องเต็มเดินเลยคุณนะ เอาทั้งพี่ก่อนเฮ้ย
เอานี่ก่อน
นี่ยังเล็กอยู่ปล่อยก่อน
เอาเก็บทั้งนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บจุ่มใหญ่พี่น้อง ใกล้ เนี่ยเฮ้ยใกล้สิ เนี่ยนี่
นี่เห็นแล้ว
พูดน้ำไปพูดนะ เดี๋ยว เก็บอย่างเดียวเลยพี่น้อง ไปเก็บ ไปตลาดออนไลน์ด้วยพี่น้อง นี่นะอุ้ย สวยงามเลยทีเดียวพี่น้อง มีแต่ดอกเห็ด
ดอกสวยจัง
เป็นยังวะนี่
ดอกอ้วดอกงามใจ เป็นยัง โอ้โหเต็มหน้ากล้องเลยพี่น้อง ตัว เดี๋ยวมืออื่นพาซองไม้อีกพี่น้องกลัวรถหัวลากที่ได้มาครับ ต้องพาหาเห็ดก่อน
วางนี่เด้อ
สวยงามเลย เบิ่งแล้วเดี๋ยวส่วนพี่บอยอยากมาอีกเลยตอนนี้
อยากมาแล้ว
เห็นเราได้เห็ดจากม้าเนี่ยมัน สวยทีเดียวเลย
นี่ปล่อยมันก่อน ดอกมันเล็ก
นี่น่ะดอกนั่นน่ะ
หนามด้วยเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวบ่าวลอนเก็บเองครับหนามครับ
น้ำ นี่โอ้ยคุ้มกัน
เอาละพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ โอ้สวยไปครับไปเอาโต๊ะโอ้โหดอกเห็ด เห็ดแดงครับพี่น้องเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากเขานี่ครับ ดอกสวยงามนี่ ตุ่มนี่ ตุ่มน้อยๆ มาเอาดอกนี้ นี่ โอ้ เป็นดอกงามๆพี่น้อง ไปครับหาโตครับ เป็นมูเลย นะ เป็นมูเป็นพวกเลยพี่น้อง โอ้ มาโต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 สวยทีเดียว นี่อีกตุ่ม
ดอกนี้สวย
ตุ่มยังงามเลยพี่น้อง
ดอกนี้สวยจัด
มีแหลบลิ้นใส่พร้อมเลยพี่น้อง โอ้โหเห็ดแหลบลิ้น อะไรจะขนาดนั้นพี่น้อง เอามาเบิ่งจุ่ม เบิ่งจ่อๆไกลๆเลยพี่น้องโอ้โหเห็ดดอกคู่ เห็ดแฝดพี่น้อง คงจะรักกันหลายละท่า
อ่างทองไม่มีนะครับเห็ดอย่างเงี้ย
เนี่ยเพิ่นบอกอยู่อ่างทองบ่มีนะครับเห็ดแบบนี้
มีแต่เห็ดนางฟ้า
นั่นน่ะดิ ถึงได้สวยอ่ะ นี่อีกจุ่มใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยสามดอกงามๆครับพี่น้อง นี่นะ แจ๋วพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้โหสวยงามทีเดียวพี่น้อง ดอกนี้เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง
เยียบสแพนได้เลย
แบนแอดแลดพี่น้องโอ้โห ตายตายตาย เปเอ็ดเป็ดโอ้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดอกเห็ดเห็ดน้ำหมาก สองสามดอกอยู่จุ่มเดียวเลยพี่น้อง
นี่เห็ดแฝด
โอ้เห็ดแฝดพี่น้อง สามดอกสี่ดอกเหมือนกัน ดอกงามๆนะ
นี่โคนแดงแก่
โอ้แดงยันขายันตีนเลยพี่น้อง โอ้โหเต็มถุงแล้วพี่น้อง ดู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  ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดไอ้นี่ทำไมโคนมันแดงวะ
มันแดงแดงตั้งแต่โคนยันดอกเลย
เออ
บางอันก็ขาว
แต่ส่วนมากจะขาว
บางอันก็แดง
ส่วนมากมันจะแดง
นี่หนึ่งดอกพี่น้อง เกิดน้ำห้อยงัวห้อยควายไปทั่วเลยพี่น้อง
หลุดไปแล้ว
ไหนดอกหน่อยกระเด้งดองเลยพี่น้อง
ดอกตูม
นี่นะ นี่ยังมีคลิปหาเห็ดเดือน 12 ให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้อง
ไป
ไป เก็บไปเรื่อยๆ โอ้ ดอกงามๆ พี่น้อง ไป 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 พูนนะ อีกดอกหนึ่ง โอ้โห แก้วเลยตอนนี้ ไปครับ
ไป
ดอกคือมางามเลยนี่ โอ้ ดอกกลมแนวเลยพี่น้อง แก้ว ไปครับ ปลาเห็ดอีหยัง
นี่
เหยียบแบนแอดแลดพี่น้อง โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง คนขับรถถามว่าเห็ดอีหยัง บ่ฮู้ครับพี่น้อง เพราะว่า
เราไม่รู้ไงว่าเห็ดอะไร
เพิ่นบ่แม่นคนเจ้าถิ่นเนาะ แต่คนเจ้าถิ่นจังบ่าวลอนนี่ฮู้เลย ถ้าคนอื่นเก็บบ่าวลอนบอกเห็ดเมา บ่าวลอนค่อยมาเก็บเอาทีหลัง
ดอกใหญ่ไว้เก็บไว้ทีหลัง
เห็ดน้ำผึ้ง อื้อหือ ดอกงามๆ พี่น้อง
เป็นฝูงเลย
เลยเป็นฝูงเลยพี่น้อง สวยงามเลยทีเดียว
เกิดเป็นฝูงแบบไหนเห็ดนี่
มันสิเกิดเป็น
เงาเลยล่ะ
เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่ไหม โอ้ น่ะ ดอกงามๆ พี่น้อง ดอกงามๆ ดอกกลมๆ อื้อหือ
น้อยๆ เอาไปเบิดเลย
เออ
เห็ดอันนี้แกงอร่อย แกงโคตรอร่อยเลยเห็ดนี่
เอาหมดเลย เอาหมดเลย
อย่างตุ่ม
ไม่ให้เหลือ
นี่นะ
ทำไมมันมาแต่ดอกวะ
มันก็ดึงรุดเลย
ดึงไม่ได้ว่ะ ต้องแซะ
นะ ดอกน้อยๆ เต็มเลย ทั้งเห็ดน้ำผึ้ง เห็ดแดง โอ้ หลายอย่างพี่น้อง เกิดปนกัน อีหลุงตึงหนังสะสายเลยพี่น้อง โอ้ แก้วเลย
หลังมือนะ
นี่ขามันเอาไปเลย เสียดายมัน อือหือ
นี่ไม่ต้องเอา
ไม่เอา เห็ดเมา เอานี่ดีกว่า ดอกนี้ แล้วก็มาเอาดอกนี้ ดอกนั้นเห็ดเมา
ตีน
เนาะ ตรงนี้ก็ดอกเห็ดเลย
เพียบเลยเนี่ย
นี่อีกสองดอก
นี่เสียดายนี่จ้ะ
ไม่ใช่เอ็ด
เนี่ย
เหยียบแล้วแบน เร็วจริงๆ เร็วที่สุด มีเห็ดแดงด้วยเนี่ย
เออ เก็บไปเลย เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้อีกพี่น้อง สามดอก หยัดอยู่ในป่า ดอกที่สี่บ่แม่นเด้อพี่น้อง เห็นหัวแหลมปิดบ่แม่นเห็ดกินได้เด้อ เห็ดเมาเด้อนั่นน่ะ
นี่ดอก
อย่าเด้อ เจ้าอย่าเก็บไปเด้อ เห็ดเมาห้ามเด็ดขาดเด้อ อย่าเด้อ
เนี่ย
ห้ามเก็บเด้อ อย่าเด้อ อย่า อย่าเก็บ ไปครับ หาต่อพี่น้อง เห็ดแป้งอีกแล้วครับพี่น้อง เอ๊ะ แผนกงัดนี่งัดดีอีหลีพี่น้อง อื้อหือ ไปงัดทางงัด ไป เบิ่งเด้อนี่ ฝ่ายงัดของผม ฝ่ายงัดของบ่าวลอนคนโคราชได้เห็ดตรงอย่างหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดชอบคลิปบ่าวลอนคนโคราชก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้บ่าวลอนนำครับพี่น้อง แบตเบิดพี่น้อง ต้องจบคลิปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม